เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับสำหรับรถเกี่ยวตัวนี้นะครับผม R1-121 นะครับผม2สูบดีเซลนะครับผมนะ ตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นฮิตนะครับผม นี่ก็อัดน้ำมันตั้งใบตัดให้เรียบ นี่ก็คือเสียงดังที่เกิดขึ้นจากรอบเครื่องไม่ถึงนะครับ นะนิวยิงใบตัดก่อนนิว อัดน้ำมันลงไปนะครับผมแรก ประมาณ รถเกี่ยวนวดข้าวคอลวงนะครับผมของ คูโบต้าฮิตนะครับผม